สวัสดีค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ ดูห่าน อากาศดีนะคะ เยอะมาก เป็นฝูงเลย ธรรมชาตินั่นนะคะ กำลังมา ล่อนล่อน <laughs> สวย ตรงนี้กับสนามฟุตบอลนะคะ เขาจะมากิน เป็นฝูงๆ ไปค่ะ กลับบ้าน มาแล้ว เดี๋ยวเขาก็มาบินมาเรื่อยๆ ค่ะทุกคน ไปค่ะ กลับบ้าน ชมบรรยากาศทางกลับบ้านค่ะ นี่บินมาอีกสองตัว เงียบ วันนี้ทำงานเต็มเวลาค่ะ ไลฟ์สด ขอถ่ายคลิป ขอถ่ายคลิป ถ่ายคลิปบรรยากาศทางกลับบ้าน เหนื่อย <laughs> ทำงาน หยุดพฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ หยุด มาทำงานวันนี้นะคะ โอ้ ห่านข้างทางเยอะมาก อันนี้เหมือนเขาเอาหินมาโรยหรือเปล่าไม่รู้ นะคะ ธรรมชาติ นอนตากแดด นอนอาบแดด ตัวเล็กตัวน้อย ตัวใหญ่ก็มี เสียงนกร้องให้แซ่แซ่ เสียงนกนางนวล ช่วงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ เขานั่นหาคู่กัน ห่าน เพราะว่าอีก 2 เดือนก็คงมีลูกแล้วเนี่ย 2 เดือน 3 เดือนนะคะ เข้าไปกินเลยเนาะ ห่าน หากินทั่ว เพราะว่าคนเขาไม่จับกินนะคะ โอ้ นกตรงนี้เยอะมากเลย เกาะ นกเยอะมาก นอนตากแดด ธรรมชาติ อากาศดี นี่รถนี่สงสัยมาเกตทางนะคะนี่ โอ้ย โน่นทำบ้านทุกคน ทำกันนะ อะไรเอ่ย ดำๆ อยู่บนหลังคา หลังคาใหม่ มีไปทั่วหาด มีตลอดทาง เราไม่แวะ ปั่นจักรยานกลับบ้าน มีคนทำงาน ตักดินไปไหนไม่รู้ เป็นรถทางอำเภอนะคะ คนงานทำงานอำเภอ อันนี้แขกนะคะ เรียกอะไร แขกมุสลิมที่นี่ ภาษาที่นี่จะเรียกมุสลิมนะคะ คนแขกเนาะ บ้านเราก็เรียกแขก ไม่น่าเรียกแขกหรอก เพราะว่าเขาไม่ได้มาบ้านเรา <laughs> เขาไม่ได้เป็นแขกของเรา เราเรียกแขกได้ยังไงอะ ทำไมถึงเรียกแขก ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเนาะ อาหารเนาะ ไปค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ พาชมธรรมชาติ ชมวิว อากาศดีๆ ท้องฟ้าสวยๆ ท้องฟ้าแจ่มใส แต่ก็มีลม ก็ยังหนาวอยู่ อาทิตย์หน้าก็ วันอาทิตย์ ไม่ใช่อาทิตย์หน้า วันอาทิตย์ก็เปลี่ยนเวลาแล้วนะคะ หมุนเวลาลงอีกชั่วโมง ไปค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ ลงตรงนี้ดีกว่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. Guten Tag. ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ